หมื่นสวรรค์ลิขิตฟ้าท้าชะตาชีวิตตอนที่หนึ่ง ราวๆหนึ่งปีก่อนณพิภพหลัวฟู ได้มีการกำเนิดของราชาจอมมารผู้ยิ่งใหญ่ และได้นำมาสู่การนองเลือดทุกความเกลียดชังที่สะสมมานานนับพันปี ได้จบลงภายในวันเดียว และสงครามในครั้งนี้ได้ทำลายพื้นที่ของที่นี่ไปมากกว่าครึ่ง ประมุขนิกายเหวินเจี้ยนได้ตัดสินใจเข้าปิดฉากสงครามและก็ไม่มีใครพบเจอเขาอีกเลย และเพื่อยุติการนองเลือดที่เกิดขึ้นและตัวของข้าเองก็เพิ่งกลับมาเกิดใหม่ เส้นลมปราณเองก็ยังไม่แข็งแรงดีข้าจึงไม่สามารถทะลวงพลังผ่านขั้นหยางฉีได้ ข้าได้ใช้เวลาทั้งหมดสามสิบปีในการลากเจ้าหยวนหวงตายไปพร้อมกัน นี่คือการแก้แค้นให้ทุกคนจากนิกายของข้า หนึ่งหมื่นปีต่อมาณชานเจียงเก๋อเดี๋ยวนะข้าตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ แต่ว่าที่นี่คือชานเจียงเก๋อไม่ผิดแน่ หรือว่านี่จะเป็นการเกิดใหม่ของเราเหรอ เจ็บจริงแฮะนี่ไม่ใช่ฝันนี่ ที่นี่คือหลัวฟูในอีกหมื่นปีต่อมาและข้าได้กลับมาเกิดในร่างของลินเฟย และเป็นศิษย์ของนิกายเหวินเจียน นิกายของเรายังไม่ล่มสลายเหรอ ใครกันที่เป็นคนก่อตั้งนิกายขึ้นมาใหม่ ลินเฟยข้านึกแล้วว่าเจ้าต้องอยู่ที่นี่ นี่แอบมาฝึกวิชาสินะ คราวที่แล้วที่เจ้าโดนฝ่ามือทลายวิญญาณไปเลยแอบมาที่นี่เพื่อหาวิธีรับมือสินะ ทรงเถียนฉิง ท่านพี่ทรงทำไมท่านถึงกล่าวแบบนั้นล่ะ หมื่นปีก่อนมันเป็นเพียงวิชาพื้นฐานแต่ว่าตอนนี้มันกลายเป็นหนึ่งในแปดเคล็ดวิชาระดับสูงหากแอบฝึกจะมีโทษสถานหนัก มีสามวิชาทลายและห้าวิชาบรรจบและเจ้าก็ได้แอบมาฝึกแบบนี้เกรงว่าเรื่องนี้ข้าจะปล่อยผ่านไม่ได้แล้วล่ะนะคราวนี้แหละเจ้าจะต้องก้มกราบแทบเท้าของข้าเพื่อจะไม่ให้เอาเรื่องนี้ไปบอกผู้อาวุโสอย่าบอกใครเลยนะ
ได้โปรด
ใครบอกว่าข้าแอบเรียนน่ะ
หลักฐานคามือแบบนั้นยังจะปฏิเสธอีกงั้นเหรอ
อะไรกันศิษย์พี่ทรงท่านเป็นถึงผู้คุมของนิกาย ท่านจะมาใส่ร้ายข้าทั้งๆที่ท่านเองก็ไม่มีหลักฐานอย่างนั้นเหรอ
ก็เห็นเห็นอยู่ว่าหลักฐานมันก็อยู่ในมือของเจ้าไง
ก็ข้าเพิ่งทำภารกิจเสร็จก็เลยได้รางวัลในการเข้ามาหาเคล็ดวิชาไปฝึกยกเว้นแปดเคล็ดวิชาขั้นสูงและที่ข้าถืออยู่เพราะว่าก่อนหน้านี้ข้าเผลอทำมันตกก็แค่นั้นเอง
นี่เจ้า
งั้นถ้าข้าใช้เคล็ดวิชาขั้นพื้นฐานของนิกายเอาชนะฝ่ามือทลายวิญญาณได้คงจะเป็นผู้บริสุทธิ์สินะ เพราะท่านเองก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นสักหน่อยนี่เจ้าจะเอาจริงงั้นสินะ ใช้วิชาพื้นฐานเอาชนะวิชาขั้นสูง เจ้าต้องการที่จะเป็นศิษย์ระดับสูงอย่างนั้นสินะ เจ้านี่ดูเหมือนว่าเปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลยนะเนี่ย ถ้าไม่สู้ข้าขอตัวนะ ก็ได้ข้าจะไม่ฟ้องผู้อาวุโส ถ้าเจ้าสามารถเอาชนะข้าได้นะ ข้าจะทำให้เจ้าต้องพ่ายแพ้ข้าภายในหนึ่งกระบวนท่าเหมือนเดิมนั่นแหละ เจ้าพูดเองนะอย่าหาว่าข้ารังแกเจ้าก็แล้วกัน เลิกพูดแล้วเข้ามาซะ